อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 401 เปลี่ยนเป้าหมาย เสร็จภารกิจแล้วพวกเราถอย ฉินเฟิงไม่คิดจัดระเบียบวัตถุดิบจักรพรรดิช้างหวันเซี่ยง เขาให้ไปหลีใส่ลงพื้นที่มิติของเธอเก็บทั้งตัวลงไปในคราวเดียว คนอื่นๆไม่ได้แปลกใจอะไรพวกเขาพอจะรู้อยู่แล้วว่าฉินเฟิงครอบครองอุปกรณ์รูนมิติขนาดใหญ่สำหรับเลเวลดีอุปกรณ์รูนมิติคือสิ่งที่ทุกคนพกติดตัว แม้จะมีพื้นที่ใหญ่ไม่พอแต่สามารถกำจัดปัญหานี้ได้โดยพกติดตัวไว้หลายๆอัน รูนมืดโอบเข้าปกคลุมฝูงชนทั้งหมดเร่งล่าถอยอย่างรวดเร็ว หากใช้สิ่งนี้สัตว์ร้ายย่อมไม่พบพวกเขา แต่ถ้าเป็นคนอาจมีโอกาส ดังนั้นฉินเฟิงไม่คิดประมาทเร่งเดินทางทั้งวันไม่หยุดพัก ในที่สุดสามารถกลับมายังสถานชุมชนหลงฉวนที่3ได้ เมื่อก้าวเข้าสู่สถานชุมชนพวกเขาก็นับว่าปลอดภัยแล้ว เลยหญิงแม้แข็งแกร่งเพียงใดแต่หากคิดสร้างปัญหาให้แก่ฉินเฟิงในสถานชุมชนเขาย่อมไม่กล้า หลังจากได้รับข่าวของฉินเฟิงเลยหญิงอ้าปากคำรามด้วยความโกรธจนปอดแทบระเบิด ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าการเดินทางในครั้งนี้จะสูญเปล่า ฝั่งฉินเฟิงเมื่อว่างเว้นถึงค่อยมีเวลาติดต่อกลับหาเกาหยูคัง เกาหยูคังเร่งกดรับสายเมื่อเห็นสภาพแวดล้อมเบื้องหลังฉินเฟิงเขาก็ตะลึงไปเล็กน้อย นั่นคุณกลับถึงสถานชุมชนแล้ว รูปแบบสิ่งปลูกสร้างและการประดับประดาเช่นนี้เห็นได้ชัดว่ามีเฉพาะในสถานชุมชนเท่านั้น ผมกลับมาแล้ว แต่ไม่ใช่ว่าคุณกำลังต่อสู้อยู่กลางหุบเขาหรอกหรือมันเกิดอะไรขึ้นคุณกลับไปเร็วขนาดนี้ได้อย่างไร ไม่ว่าจะใช้วิธีอะไรคำนวณฉินเฟิงก็ไม่น่าเดินทางกลับสถานชุมชนในหนึ่งวันได้ ความลับฉินเฟิงยิ้มบาง เกาหยูคังอดสำลักไม่ได้เขาฉุกคิดถึงบางอย่างขึ้นได้พอดีหัวเราะออกมาดังๆ จริงสิระหว่างที่คุณกำลังสังหารจักรพรรดิช้างหวันเซี่ยงในหุบเขา ฉันได้ยินมาว่าเลยหญิงรวบรวมคนไปปิดล้อมคุณ แต่คุณกลับมายังสถานชุมชนได้แล้วพวกเขาคงกินแห้วไปตามระเบียบฉินเฟิงพอทราบข่าวหน้าผากเขาเริ่มเกิดรอยยับย่น ปิดล้อมผมหรือเขาพาใครไปบ้าง ไม่กี่คนหรอกแต่ทุกคนล้วนแข็งแกร่งมีฮั่นเฉิงหมิงเล่ายี่หวังเจี้ยนและอีกคนเป็นองค์กรมืดแบบเต็มตัวชื่อว่าหลิวเป่ย หลิวเป่ยได้ยินชื่อนี้ฉินเฟิงอดตกใจไม่ได้ เพราะในอนาคตเขาจะกลายเป็นถึงผู้ใช้วรยุทธ์โบราณวิถีมันเลเวล A ไอ้เจ้าเหลยหญิงดูเหมือนจะแค้นฝังลึกจริงๆสีหน้าของฉินเฟิงเริ่มกลายเป็นเคร่งขรึมมากขึ้น ผู้การรัฐเกาทางคุณก็ต้องระมัดระวังตัวเอาไว้ด้วยทำไมหรือคุณคิดว่าเหลยหญิงจะยอมกลับไปมือเปล่าอย่างนั้นหรือ ไม่หรอกโจรอย่างมันไม่คิดเดินเตะฝุ่นอยู่เฉยๆความจริงข้อนี้คุณน่าจะเข้าใจดี ขณะเดียวกันใจกลางเทือกเขาหลงฉวน เลยหญิงกับพรรคพวกอีก4คนอยู่ห่างจากหุบเขาของฉินเฟิงเป็นระยะทางราวๆครึ่งวัน แต่ข่าวกลับถูกส่งมาว่าฉินเฟิงกลับไปยังสถานชุมชนซะแล้ว ไอ้บ้าเอ๋ยแบบนี้ไม่เท่ากับเดินทางสูญเปล่าหรอกหรือ ไอ้หนูนั่นมันใช้วิธีอะไรกัน ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะสามารถกลับไปได้ในระยะเวลาสั้นๆ แล้วตอนนี้จะเอายังไงกันต่อ สีหน้าของทั้งสี่ไม่ค่อยดีนัก โดยเฉพาะเลยหญิงหน้าดำคล้ำยิ่งกว่าปกติ ฉันจำได้ว่าเกาหยูคังเองเหมือนเพิ่งจะออกเดินทาง ไหนๆพวกเราก็มาที่นี่แล้ว ฉะนั้นหากไม่ให้เสียเวลามันก็แค่เรื่องง่ายๆ แค่เปลี่ยนเป้าหมายก็จบแล้ว ฮั่นเฉิงหมิงกับเล่ายี่ลังเลเล็กน้อย พวกเขามีลิมิตในการลงมืออยู่ หากให้ปล้นผู้ใช้พลังเลเวลดีมันคงไม่มีปัญหา แต่ถ้าถึงขั้นต้องสู้กับเกาหยูคังพวกเขาไม่อยากเสี่ยงลงทุนถึงขนาดนั้น หลิวเป่ยเผยรอยยิ้มจางเอ่ยปากกล่าว ตกลงในเมื่อออกมาแล้วจะปล่อยให้คมมีดไม่ดื่มเลือดเลยได้อย่างไร คนอื่นๆมองไปทางหลิวเป่ยทั้งตัวสั่นสะท้านสุดท้ายจำใจยอมรับ สำหรับบรรดาเลเวลซีแม้หลิวเป่ยจะเป็นคนขององค์กรมืดเต็มตัวแต่หลายคนก็ไม่คิดปฏิเสธจะร่วมมือกับบุคคลเช่นเขา เนื่องจากชื่อเสียงของเขาเป็นที่รู้จักกันดี ทรงพลังเป็นอย่างยิ่งคือบุคคลประเภทอัจฉริยะ แน่นอนถึงหลิวเป่ยจะอัจฉริยะเพียงใด แต่เขาไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าสู่สถานชุมชนของพันธมิตรมนุษยชาติ นั่นเพราะเจ้าตัวมีบางอย่างที่ผิดแผกออกไปจากคนอื่น เป็นอัจฉริยะแต่กลับมีนิสัยป่าเถื่อน ชอบไล่สังหารผู้บริสุทธิ์และฝึกยุทธด้วยวิชามาร ตอนนี้รูปลักษณ์หลิวเป่ยดูเหมือนกับวัยรุ่น แต่อันที่จริงเขาอายุ 27 ปีแล้ว อย่างไรก็ตามสามารถก้าวมาอยู่ในเลเวล C ได้ในอายุ 27 ปี นั่นหมายความว่าหากเทียบกันในแง่พรสวรรค์เขาเหนือกว่าเกาหยูคัง งั้นไปเหอะ เลยหญิงกล่าวเสียงจมคนอื่นๆพยักหน้าทั้งห้าเปลี่ยนเส้นทางเริ่มตรวจสอบตำแหน่งของเกาหยูคัง เกาหยูคังขมวดคิ้วมุ่น ตอนแรกเขาขบขันที่เลยหญิงทำพลาด แต่ดันลืมไปว่าคนเหล่านั้นมีแนวโน้มที่จะบุกมาหาเขาเช่นกัน โดยเฉพาะก่อนหน้านี้เลยหญิงพลาดท่าแก่เขาอย่างยับเยิน นั่นเท่ากับเป็นการประกาศสงครามกับเลยหญิงไปโดยปริยาย ไอ้สารเลวนี่มันตัวมะเร็งร้ายโดยแท้ เกาหยูคังสั่นเทิมด้วยความโกรธ เป็นไปตามการคาดเดาของกลุ่มเล่ถัง ในกองกำลังของเกาหยูคังมีอีกคนหนึ่งได้เลื่อนขั้นขึ้นเป็นเลเวล C แล้ว ดังนั้นกองทหารรับจ้างเหิงหยูจึงมีเลเวล C อยู่ถึง2คน แต่เมื่อเทียบกับคนที่เหลยหญิงนำมาจำนวนถือว่าน้อยเกินไปอยู่ดี เมื่อคิดถึงจุดนี้เกาหยูคังรีบติดต่อฉินเฟิงอีกครั้ง ฉินเฟิงในเมื่อคุณสามารถกลับไปยังสถานชุมชนโดยใช้เวลาแค่วันเดียว ถ้าอย่างนั้นคุณพอจะมาสมทบกับฉันได้ไหม ถ้าเหลยหญิงมาลอบโจมตีพวกเราจริงๆฉันจะจ่ายให้คุณ100,000 ล้าน แต่ถ้าไม่พวกเราจะไปออกล่าจักรพรรดิสัตว์ร้ายกันและส่วนแบ่งเอาเป็นแบบ4 ต่อ 6เป็นอย่างไร รางวัลนี้เมื่อเทียบกับครั้งก่อนแล้วถือว่าสูงกว่ามาก ตกลง ฉินเฟิงไม่ต้องเสียเวลาคิดรับปากทันที อย่างไรก็ตาม ช่วง 3-4 วันที่ผ่านมาสมาชิกทหารรับจ้างเฟิงหลีก็เหน็ดเหนื่อยเช่นกัน ทั้งหมดจึงถูกสั่งให้คอยเบื้องหลัง แยกส่วนจักรพรรดิสัตว์ร้ายแล้วนำไปขาย ส่วนฉินเฟิงนำไปหลีออกจากหลงชวนอีกครั้ง เทือกเขาหลงชวนกว้างใหญ่มาก แต่ด้วย ability มิติส่งผลให้การเดินทางของฉินเฟิงและไปหลีเป็นไปอย่างรวดเร็ว ใช้เวลาไม่ถึงวันเขาก็ตามคณะของเหลยหญิงทัน ฉินเฟิงกวาดพลังสมาธิจากระยะไกล เพื่อตรวจสอบความแข็งแกร่งโดยประมาณของคนอื่นๆที่เหลยหญิงพามา ทางฝั่งเกาหยูคังมี2เลเวล 4 รวมไปหลีและความแข็งแกร่งที่มากกว่าคนปกติของฉินเฟิงด้วยก็เป็น4 ดังนั้นการต่อสู้จะเป็นในรูปแบบ 4 5 ถือว่าพวกเขาไม่เสียเปรียบมากนัก นั่นเพราะไปหลีมีใช่เลเวล 4 ธรรมดา ฉินเฟิงย้อนนึกในความทรงจำและเดินทางต่อไปยังตำแหน่งที่เกาหยูคังอยู่ ขณะเดียวกันเหลยหญิงที่กำลังนั่งพักผ่อน จู่ๆก็เงยหน้าขึ้นทันใดมองไปยังตำแหน่งที่ฉินเฟิงเพิ่งหายตัวไป เกิดอะไรขึ้น หรือว่าคุณพบอะไร การรับรู้ของฉันเหมือนจะสัมผัสได้ถึงคนคุ้นเคย แต่มันเร็วเกินไปจับไม่ทัน พลังสมาธิของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ในกรณีที่อีกฝ่ายถอนตัวกลับเร็วเกินไป ผู้ถูกสัมผัสจะไม่สามารถแยกแยะโดยละเอียดได้ อย่างไรก็ตามในหัวใจของเหลยหญิงเกิดลางสังหรณ์ไม่ดีขึ้น ครึ่งวันถัดมาในที่สุดเหลยหญิงก็มาถึงตำแหน่งที่กองกำลังของเกาหยูคังอยู่ แต่เมื่อมาถึงเขากลับได้ยินถึงเสียงสนั่นของการต่อสู้ ทั้งหมดเบิกตากว้างความตื่นเต้นทอประกายในแววตา เกาหยูคังเดาได้ว่าพวกเรากำลังจะมา นั่นเป็นเหตุผลให้เขารีบสังหารสัตว์ร้ายเป้าหมาย ฮี่ฮี่มันหว่านแหส่วนพวกเรารองับเหยื่อ เกาหยูคังหากคิดจะโทษก็โทษฉินเฟิงเถอะ เลยหญิงฉีกยิ้มหน้าหวาดกลัวคนอื่นๆมองบังเกิดความรู้สึกมีกระแสไฟฟ้าวูบผ่านร่างกาย ก้าวอัศนี ความเร็วพุ่งสูงขึ้นอีกสี่ผู้ใช้วรยุทธ์โบราณใช้ออกด้วยวิชาตัวเบาไล่ตามไปติดๆไม่ยอมถูกทิ้งล้าหลัง ทั้งห้าบุกไปข้างหน้าพร้อมกัน ฮือ เปรี้ยง จักรพรรดิสัตว์ร้ายส่งเสียงคร่ำครวญน่าเวทนา ลากเสียงยาวเหยียดคล้ายใกล้ถึงวาระสุดท้าย ขณะเดียวกันเลยหญิงและคนอื่นๆก็มาถึงสนามรบพอดี สนามรบคราวนี้ขั้นกลางระหว่างภูเขาสองลูก ปัจจุบันทั่วบริเวณอบอวลไปด้วยเลือด โดยใจกลางระหว่างภูเขาปรากฏร่างมโหฬารของสัตว์ร้ายนอนหมอบอยู่ นั่นจักรพรรดิสัตว์ร้าย ดวงตาของเลยหญิงสาดประกายความโลภเริ่มกวาดมองสถานการณ์โดยรอบ ตอนที่ 402 สุริยุปราคา แต่ในตอนนั้นเองสายตาของเลยหญิงพลันหันไปเห็นอีกคนหนึ่ง ร่างกายสูงใหญ่โครงหน้าคมคายสีหน้าสงบเยือกเย็นให้ความรู้สึกไม่สมวัย ฉินเฟิง เลยหญิงรู้สึกผะอืดผะอมมาราวกับเพิ่งยัดหมากลืนลงไปทั้งตัว ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าก่อนหน้านี้มิได้รู้สึกไปเองฉินเฟิงวิ่งแซงพวกเขามาตั้งแต่เมื่อครึ่งวันก่อนสีหน้าของเหลยหญิงด้านชาไม่รู้จะสรรหาคำใดสบถออกมาดี มุมปากของฉินเฟิงยิ้มเยาะเอ่ยปากกล่าวอ้าวนั่นประธานเล่มิใช่หรือช่างบังเอิญซะจริงหางตาของเหลยหญิงกระตุกช่างบังเอิญบังเอิญผายลมแก้สิ อย่างไรก็ตามขณะนี้แววตาของอีกคนหนึ่งที่เหลยหญิงนำมากลับสาดประกายสดใส ฮ่าฮ่าฮ่าแบบนี้ก็ดีสิจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเสียงของฮั่นเฉิงหมิงที่อัดแน่นไปด้วยกำลังภายในกระจายเข้าสู่หูของทุกคน เขาคือฉินเฟิงงั้นก็เหมาะเลยพวกเรารวดปล้นเกาหยูคังแล้วฆ่าฉินเฟิงเลยสิ ยังไงเลเวลซีทางฝั่งเราก็มากกว่าอยู่แล้วเล่ายี่กล่าวในทำนองเดียวกัน หวังเจี้ยนมิได้เอ่ยคำใดแต่สายตาตรึงลงบนร่างฉินเฟิงแสดงความตั้งใจว่าจะโจมตีเช่นกันส่วนหลิวเป่ยเขาเอ่ยคำเดียวเท่านั้นฆ่า เขาคือคนขององค์กรมืดมีนิสัยโหดเหี้ยมมิเกี่ยวข้องอันใดกับพันธมิตรมนุษยชาติเปรียบดั่งวลีเท้าเปล่าไม่กลัวสวมรองเท้า สามารถระเบิดความบ้าคลั่งป่าเถื่อนออกมาได้อย่างเต็มที่มิต้องยั้งคิดคนอื่นจะวางแผนอย่างไรหลิวเป่ยไม่เก็บมันมาใส่หัวเกายูคังปล่อยมือจักรพรรดิสัตว์ร้ายซะฮั่นเฉิงหมิงตะโกนปราณกำลังภายในปกคลุมทั้งร่าง ทะยานตรงเข้าหาทิศทางของเกาหยูคัง แม้จะแสดงให้เห็นแบบนั้นแต่จริงๆแล้วเป้าหมายของเขาคือฉินเฟิง เล่ายี่และหวังเจี้ยนก็เช่นกัน สีหน้าของเหลยหญิงหม่นทะมึนแม้ในหัวใจจะฟุ้งไปด้วยความระแวงระคนหวาดกลัวแต่ความปรารถนาสังหารมีมากยิ่งกว่า เหลยหญิงอ้าปากคำรนรับมือ ในความคิดของเหลยหญิงฉินเฟิงอย่างไรย่อมไม่มีทางรอดชีวิตทว่าในหัวใจของเขาไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันถึงมีลางสังหรณ์บางอย่างผุดออกมาตลอดเวลา ว่าฉินเฟิงอาจไม่ตาย อย่างไรก็ตามเมื่อได้ยินคำเหลยหญิง ผู้ใช้วรยุทธ์โบราณเลเวลซีทั้งสี่พลันใช้ออกด้วยวิชาตัวเบาทะยานตรงเข้าหาฉินเฟิงทันที ในจังหวะนั้นเองร่างอรชรร่างหนึ่งก้าวสะอึกเข้ามาขวางเบื้องหน้าฉินเฟิง เป็นไปหลีเพี้ยเสียงแซ่สะบัดดังกระจ่างชัดแส้สีเงินในมือไปหลีฟาดไปยังทิศทางของหลิวเป่ยและคนอื่นๆรังสีแสงสีเงินเปล่งประกายปกคลุมกินรัศมีกว่า100 เมตรชั้นรอยแยกมิติผุดออกจากอากาศที่บางเบาราวกับปากดำขนาดมหึมาที่พร้อมกัดกินเนื้อของผู้คน ระวังนั่นคือ ability มิติ เลยหญิงส่งเสียงร้องเตือนคนเราหากออกรบมิเพียงรู้จักตนเองแต่ต้องรู้จักศัตรูด้วย อย่างที่ผู้คนมักจะกล่าวกันว่าคนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับตัวเรามากที่สุดก็คือศัตรูที่คอยจับผิดเราความเจ็บปวดจากความพ่ายแพ้ครั้งก่อนยังไม่จางหาย แต่การที่เหลยหญิงตัดสินใจออกมาในครั้งนี้นั่นเพราะเขาศึกษาข้อมูลมาดีแล้วโดยเฉพาะเรื่องของไปหลี เธอเฉือนเนื้อแขนของเขาแม้ภายหลังเล่ยหญิงจะหาสมบัติฟ้าดินที่มีประสิทธิภาพมาใช้รักษาแขนตนแล้วก็ตาม แต่ราคาที่ต้องจ่ายไปมันไม่น้อยเลย สำหรับศัตรูร้ายกาจเช่นนี้เลยหญิงจะไม่ให้ความสำคัญได้อย่างไร แน่นอนเขาคิดว่า ability ที่ถูกใช้ออกมาโดยไปหลีทั้งหมดเกิดขึ้นจากแส้ในมือเธอ อาวุธพิเศษเช่นนี้ใครได้เห็นก็ย่อมเกิดความละโมบ ทั้งสี่คนพอได้ฟังแววตาของพวกเขาสั่นไหว จากนั้นปลดปล่อยกำลังภายในสู่ภายนอก ขับไล่รอยแยกมิติเหล่านี้ออกไป พลังงานอันทรงประสิทธิภาพหลอมรวมกันในอากาศ แต่ทุกสิ่งย่อมมีราคาใช้อย่างหนึ่งอีกอย่างก็ต้องถูกดึงพลังไปส่งผลให้ความเร็วของพวกเขาลดฮวบลง ระหว่างที่สมาธิของทั้งหมดกำลังข่ม ability มิติไปหลีแน่นอนไม่ยินยอมรับชมอยู่เฉย รอยแยกมิติ ไปหลีสะบัดแส้ใช้ ability อีกครั้ง ขณะเดียวกันฉินเฟิงวาดมือปลดปล่อยเส้นแสงสีดำออกไป ลำแสงแห่งความมืด สี่เส้นแสงปะทุออกมาเป็นทางตรง พุ่งไปยังร่างทั้งสี่ ในพริบตาปราณกำลังภายในของพวกเขาราวกับถูกกัดกร่อนหลอมละลายลงอย่างต่อเนื่อง นี่มัน ability มืด เหลยหญิงร้องอุทานอีกครั้ง ก่อนเล่เต๋าจะตายเหลยหญิงเคยศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง ability มืดจากเขามาก่อนบ้าง พอตอนนี้เมื่อเห็นฉินเฟิงปลดปล่อย ability มืดออกมาเขาตะลึงไปโดยสมบูรณ์ นี่มันกี่ครั้งแล้วกันหนอที่ฉินเฟิงสร้างความประหลาดใจแก่เหลยหญิง ฉินเฟิงยังมีไพ่ในมือเก็บงำไว้อีกกี่ใบกันแน่ ทั้งสองฝ่ายเข้าตะลุมบอลกัน ฉินเฟิงกับไปหลีเสริมด้วยการสนับสนุนจากเจิ้งเฉียน สมาชิกกองกำลังของเกาหยูคัง แม้ปะทะกันในรูปแบบ3-5 แต่กลับดูไม่ตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบเลย ส่วนเกาหยูคังเขายังคงต่อสู้กับจักรพรรดิสัตว์ร้าย มันเกือบจะพ่ายแพ้แล้ว ขอแค่โดนระเบิดโจมตีจังๆอีกสักครั้งเท่านั้น ทว่าในตอนนั้นเองอุปกรณ์สื่อสารของทุกคนจู่ๆก็ส่งเสียงแจ้งเตือน สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ติดติดติดตรวจพบความผันผวนของมิติมันกำลังจะปรากฏขึ้นในเร็วๆนี้ ติดติดติดคำเตือนกรุณาหลีกเลี่ยงกรุณาหลีกเลี่ยง ติดติดติดแจ้งเตือนความอันตรายระดับ A โปรดรีบอพยพทันที ฝูงชนต่างตกตะลึง ต่อมาทุกคนพลันสัมผัสได้ถึงท้องฟ้าที่มืดลัวลง แสงอาทิตย์ถูกบดบังโดยบางสิ่งบางอย่างจนไม่อาจส่องลงมา ทั้งหมดต่างเงยหน้าขึ้นเห็นแค่เพียงวงกลมสีดำบดบังดวงอาทิตย์ รอยแยกมิติ ไม่ใช่มันคือช่องว่างมิติต่างหาก นี่มิใช่รอยแยกมิติเล็กจ้อยแต่อย่างใด มันใหญ่โตเป็นอย่างมากราวกับหลุมดำแห่งความหวาดกลัวที่เพิ่งกลืนกินดวงอาทิตย์ไป ฉากนี้ไม่แตกต่างไปจากสุริยุปราคา ทุกท่านคงสามารถจินตนาการได้ว่าช่องว่างมิตินี้ใหญ่แค่ไหน จากนั้นภายในช่องว่างมิติที่เชื่อมต่อกับโลกอื่น ก็เริ่มผุดบางสิ่งออกมา และรูปลักษณ์ของมันเหมือนจะเป็นทรงกรวยคว่ำ นั่นมันบ้าอะไร ทุกคนตะลึงอ้าปากค้างมีเพียงฉินเฟิงที่หัวใจกระตุกวูบ เพราะท้ายที่สุดแล้วฉินเฟิงคือผู้ที่กลับมาเกิดใหม่อีกครั้ง ดังนั้นเหตุการณ์สำคัญทั้งหมดเขาย่อมรู้ ในปีนี้พวกกริมเผ่าพันธุ์ที่ทรงพลังเป็นอย่างมาก เดินทางผ่านช่องว่างมิติโดยเมืองลอยฟ้ามายังโลกมนุษย์และเผ่าพันธุ์ของพวกมันมีนับ100,000 ตัว เผ่ากริมครอบครองเทคโนโลยีขั้นสูงผสานไปกับความแข็งแกร่งของมัน สถานชุมชนหลงฉวนที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างยากลำบากโดยพันธมิตรมนุษยชาติจึงถูกทำลายลงอย่างง่ายดาย ป้อมปราการถูกทำลายอย่างต่อเนื่องเมืองหลงฉวนลุกเป็นไฟหลายร้อยเลเวล C ต้องจบชีวิตลง ส่วนเลเวล B ได้รับบาดเจ็บสาหัส2 คน และในบรรดาเลเวล C ที่ตายไปมีเกาหยูคังรวมอยู่ด้วย เพราะครอบครองความทรงจำนี้ฉินเฟิงจึงต้องมาตามตัวเกาหยูคังเพื่อฉุดดึงเขาให้หลุดพ้นจากความตาย แต่คิดไม่ถึงเลยว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นก่อนกำหนด อันที่จริงฉินเฟิงสัมผัสได้จางๆถึงความผันผวนของมันแล้ว แต่นั่นเพราะไปหลีอยู่ที่นี่และเพิ่งใช้ ability มิติไปดังนั้นเขาเลยคิดว่าสัมผัสนี้เกิดจากเธอ อย่างไรก็ตามฉินเฟิงไม่คิดอธิบายเรื่องราวเหล่านี้แก่ใคร ปัจจุบันความคิดเดียวในสมองของเขาก็คือหนี ไปหลีพอแล้วรีบหนีเร็วเข้า ฉินเฟิงร้องตะโกนคำหนึ่งไปหลีที่ยังสู้กับฮั่นเฉิงหมิงและคนอื่นๆดีดตัวปลีกออกมาทันที ไม่มีใครสามารถหยุดเธอได้ ผู้การรัฐเการีบหนีกันเร็วเข้า ฉินเฟิงร้องเตือน เห็นแค่เพียงเกาหยูคังที่เร่งสู้สุดกำลัง คุณไปก่อนเลยฉันจะตามไปทีหลัง เกาหยูคังยังคงให้ความสำคัญจักรพรรดิสัตว์ร้ายใกล้ตายตนนี้ หากหนีไปไม่เท่ากับเขาเสียเวลาเปล่าหรอกหรือ เขามาที่นี่ไม่ใช่เพื่อจับจักรพรรดิสัตว์ร้ายหรือไง จักรพรรดิสัตว์ร้ายตนหนึ่งหากสังหารได้วัตถุดิบของมันมีมูลค่าหลายแสนล้าน ดังนั้นเขาไม่ยินดียอมตัดใจ เมื่อนึกถึงจุดนี้สองมือที่วูบไหวของเกาหยูคังก็ยิ่งเร่งความเร็วมากขึ้น พวกเราก็จะไม่ไปเหมือนกัน ผู้ใต้บังคับบัญชาของเกาหยูคังกล่าว ลูกพี่เกาให้พวกเราช่วยเองคุณจะได้จบการต่อสู้เร็วขึ้น ประเสริฐมาร่วมมือกัน ใบหน้าของฉินเฟิงแทบจะกลายเป็นบิดเบี้ยว ยังจะสู้อะไรอีกอยากจะตายกันหมดหรือไง